จังหวะชีวิตของ บรูโน มา ชายหนุ่มที่ผูกพันกับดนตรีมาตั้งแต่เกิด และปรารถนาจะใช้เสียงเพลงกับดนตรี มอบความสุขให้กับผู้คน The Moment รายการที่ถอดจังหวะชีวิตผู้คนบนโลกเพื่อเรียนรู้และประยุกต์นำไปสู่ก้าวใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น บรูโน มามีชื่อจริงว่าปีเตอร์จีน เฮอร์นันเดส เขาเกิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่เมืองโฮโนลูลู รัฐฮาวาย เป็นลูกครึ่งเชื้อสายเปอร์โตริโกกับฟิลิปปินส์ พ่อกับแม่รู้ตั้งแต่เขาเกิดแล้วว่าเขาจะไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป และวันหนึ่งเขาจะสามารถพิชิตโลกได้ด้วยเสียงดนตรีของเขา สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าเขาเกิดในครอบครัวนักดนตรีที่มีวงดนตรีของตัวเองในชื่อ The Love Notes โดยมีพ่อเป็นนักเพอร์คัชชัน ส่วนแม่เป็นนักเต้นฮูล่า ในวัยเด็กเขาจึงได้สัมผัสกับดนตรีหลากหลายแนวไม่ว่าจะเป็นร็อก เรเก้ อาร์ แอนด์ บี และฮิปฮอป ซึ่งส่งอิทธิพลต่อสไตล์ดนตรีของเขาจนถึงทุกวันนี้ อายุเพียงสองขวบบรูโนมาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรีครอบครัว ด้วยการแต่งตัวและร้องเพลงเลียนแบบเอลวิส เพรสลีย์ แล้วพออายุได้เจ็ดขวบเขาก็ได้เล่นหนังเรื่อง Honeymoon in Vegas โดยรับบทเป็นเด็กที่เลียนแบบเอลวิส ทั้งยังเคยปรากฏตัวในสารคดีเรื่อง Viva Elvis โดยเขาได้กล่าวในสารคดีนี้ว่าเขารักในการร้อง การเต้น และการออกเสียงของเอลวิส ในวัยต่อแตะแม่ของเขายังซื้อเปียโนให้เขาหัดเล่น ซึ่งเขาก็หัดเล่นแบบจริงจัง ไม่ใช่แค่กดเล่นสนุกๆ พออายุได้สี่ขวบเขาก็หัดแต่งเพลงเพื่อมอบให้กับแม่ ซึ่งเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา แต่ชีวิตของเด็กชายปีเตอร์จีนเฮอร์นันเดสก็มาถึงจุดพลิกผันเมื่อพ่อแม่ของเขาหย่ากันตอนที่เขาอายุ สิบสอง ปี ครอบครัวของเขาเดินมาถึงจุดตกต่ำเมื่อพ่อแม่ของเขาหย่ากัน ตัวเขาพ่อและพี่ชายต้องย้ายออกมาอยู่ข้างนอกและใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เมื่อพ่อของเขาได้งานที่สวนนก สามพ่อลูกก็หอบหิ้วกันไปอยู่ที่สวนนก แต่พอสวนนกปิดพวกเขาก็ลำบากยิ่งกว่าเดิม ถึงจุดหนึ่งต้องไปอัดกันอยู่ในห้องเล็กๆ ซึ่งต้องนอนเบียดกันสามคนบนเตียง ไม่มีแม้แต่ห้องน้ำ และบางครั้งก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ถึงอย่างนั้นบรูโนมาก็ยังเรียกช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ว่าความทรงจำที่ดีที่สุดในวัยเด็ก เขาจำได้ว่าพวกเขามักจะปลอบใจกันว่าถึงไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ไม่เป็นไร มันแค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ เรามาหาทางออกกันเถอะ แต่บรูโนมาไม่เคยตำหนิพ่อแม่ของเขาเลยนะคะ ที่ทำให้เขาพบกับความยากลำบากในวัยเด็ก แถมยังบอกด้วยว่าอุปสรรคที่เขาเจอในตอนเด็กๆ มีส่วนหล่อหลอมให้เขาแข็งแกร่งในโลกดนตรี ชีวิตครอบครัวว่าลำบากแล้วชีวิตในโรงเรียนก็ลำบากไม่แพ้กันค่ะ เพราะช่วงหนึ่งเขาถูกเพื่อนร่วมชั้นล้อเลียนจนไม่อยากไปเรียน แต่ในที่สุดเขาก็ชนะใจเพื่อนร่วมโรงเรียนได้ด้วยเสน่ห์อันเป็นธรรมชาติ และกลายเป็นเพื่อนที่ดีของคนที่เคยบูลลี่เขา หลังจบมัธยมปลายเขาย้ายจากฮาวายไปอยู่ แอล เอ ด้วยความหวังจะเป็นศิลปินและมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง แต่ได้ชื่อว่าเป็นบรูโนมาชีวิตของเขาไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆค่ะ เพราะถึงแม้จะได้เซ็นสัญญากับค่ายโมทาวและเวสไซด์อินดิเพนเดนต์แต่จนแล้วจนรอดเขาก็ยังไม่ได้ออกอัลบั้ม เขาเลยหันไปตั้งวงของตัวเอง ตระเวนเล่นดนตรีทั่ว แอล เอ เพื่อหาเงิน โดยเล่นเพลง cover ของศิลปินคนอื่นๆ ช่วงเวลานั้นเขายังคงมีชีวิตที่ยากลำบากค่ะ เขาจำได้ว่าบริเวณที่เขาพักอาศัยเนี่ยมักจะมีคนไร้บ้านมาถ่ายอุจจาระทิ้งไว้ตามถนน แต่แทนที่จะหัวเสียและหงุดหงิดเขากลับเปลี่ยนกลิ่นอุจจาระให้เป็นสิ่งย้ำเตือนใจว่า เวลานี้เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน และอนาคตจะต้องดีกว่านี้ ความพยายามของเขาไม่สูญเปล่าเมื่อเริ่มรู้จักกับโปรดิวเซอร์และนักแต่งเพลงมากขึ้น เขาจึงมีโอกาสเขียนเพลงให้ศิลปินดังๆมากมาย ทั้ง เจ ซี และคันเย เวสต์ อดัม แลมเบิร์ต อเดล และฟลอริดา ส่วนจังหวะที่เปลี่ยนชีวิตของเขาจากหน้ามือเป็นหลังมือเกิดขึ้นเมื่อเขาได้ปล่อยเพลงแรกอย่าง Nothing on You ในปี สองพันสิบ ตามมาติดๆด้วยเพลง Billionaire ที่ถึงแม้จะเป็นการ featuring กับนักร้องคนอื่น แต่เขาก็มีส่วนร่วมในการเขียนเพลง การ produce จนออกมาเป็นเพลงที่มีเนื้อหาชัดเจน ตรงไปตรงมา จำง่าย ปรากฏว่าทั้งสองเพลงนี้มียอดวิวถล่มทลายหลายร้อยล้านใน YouTube หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยเพลงดังออกมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Just the Way You Are Grenade Uptown Funk Versace on the Floor twenty-four Karat Magic The Lazy Song และ That's What I Like ตอนนี้เขากลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในชื่อ บรูโน มา ซึ่งชื่อบรูโน่เป็นชื่อที่พ่อเรียกเขาตอนเด็กๆ เพราะเขาอ้วนจ้ำม่ำเหมือนนักมวยปล้ำชื่อบรูโน่ สมาติโน ส่วนสาเหตุที่ใช้นามสกุลมา เพราะมีเด็กผู้หญิงเคยบอกเขาว่าเขาเหมือนพวกที่มาจากนอกโลก ผลงานของเขาทำให้เขากวาดรางวัลแกรมมี่ไปครองได้มากกว่า สิบ รางวัล ซิงเกิลของเขาทำยอดขายมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านชุดทั่วโลก ส่วนอัลบั้มก็ทำยอดขายไปมากกว่า ยี่สิบหก ล้านชุดทั่วโลก จนถึงตอนนี้เขาได้กลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทำยอดขายได้สูงสุดตลอดกาล มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ห่างไกลจากชีวิตวัยเด็กราวกับคนละโลก ในปี สองพันสิบสี่ เขายังได้ขึ้นโชว์พักครึ่งระหว่างเกมซุปเปอร์โบว์ ขณะที่บิลบอร์ดเผยว่า บรูโน มาเป็นศิลปินชายที่มีเพลงขึ้นอันดับหนึ่งได้ถึง ห้า เพลง โดยใช้เวลาน้อยที่สุด นับตั้งแต่ เอลวิส เพรสลีย์ จนถึงปัจจุบัน บรูโน่มีเพลงติดชาร์ตบิลบอร์ด ฮอต หนึ่งร้อย แล้วถึง สามสิบห้า เพลง น่าเสียดายที่แม่ของเขาไม่ทันได้เห็นความสำเร็จเหล่านี้ เธอจากไปด้วยโรคเส้นเลือดในสมองโป่งพองเมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งทำให้โลกทั้งใบของเขาสั่นสะเทือน บรูโนมาบอกว่าแม่ของเขาจากไปพร้อมหัวใจอีกครึ่งดวงของเขา การจากไปของแม่ยังทำให้เขารู้ซึ้งว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิต และหากเขาสามารถใช้ดนตรีเพื่อแลกชีวิตของแม่กลับคืนมา เขาก็จะทำ แต่เขารู้ดีว่าแม่ต้องการให้เขาเล่นดนตรีและร้องเพลงต่อไป เธอไม่อยากให้เขาหยุด ไม่นานมานี้มีข่าวลือว่าบรูโนมาติดหนี้คาสิโนยักษ์ใหญ่เป็นเงินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ซึ่งทำให้เขาต้องออกทัวร์คอนเสิร์ตเพื่อใช้หนี้ แต่ข่าวลือก็เป็นเพียงข่าวลือค่ะ เพราะคาสิโนที่ถูกอ้างว่าเป็นเจ้าหนี้ของบรูโนมาได้ออกมาสยบข่าวด้วยการยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง นักร้องดังผู้นี้ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์แต่เลือกที่จะปล่อยให้เพลงพูดแทนตัวเอง เขาบอกว่าเขาแค่อยากทำดนตรี ไม่ได้อยากเป็นที่รู้จักในเรื่องอื้อฉาวหรือข้อขัดแย้งใดๆ เขาอยากเป็นเพียงผู้ชายที่นำความสุขมาสู่ชีวิตผู้คนผ่านเสียงดนตรี กลับบ้านดู Netflix และใช้ชีวิต และนี่คือจังหวะชีวิตของบรูโนมา ศิลปินที่พิชิตโลกด้วยพรสวรรค์ ความมุ่งมั่น และเสียงดนตรี พบกับ The Moment ได้ใหม่ในทุกแพลตฟอร์มของ The People สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
On you, babe. Not, nothing on you. Not, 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 nothing on you, babe. Not,